One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะวิชาการงาน หน่วยการเรียนรู้งานเกษตร เรื่องการจัดสวนในภาชนะนะคะ คุณครูเปรมก็จะมาสาธิตมาแนะนำเรื่องของการจัดสวนในภาชนะว่ามันมีทั้งหมดกี่แบบนะคะ การจัดสวนเนี่ยมันก็จะช่วยสร้างความเพลิดเพลินให้กับเรานะคะ การจัดสวนในภาชนะเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกัน ก็คือการจัดสวนแบบชื้น กับการจัดสวนแบบแห้ง มันเหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ การจัดสวนแบบชื้นเนี่ยจะเหมาะกับต้นไม้ปกติที่ต้องการน้ำปกตินะคะ ต้องการน้ำเช้าเย็นหรือต้องการรดน้ำทุกวันก็คือสวนจะมีความชื้นตลอดเวลานะคะ กับการจัดสวนแบบแห้ง การจัดสวนแบบแห้งเนี่ย ก็จะเป็นการเลือกต้นไม้ที่ไม่ต้องการดูการดูแลมากนักนะคะ นานๆทีจะให้น้ำไม่ต้องการความชื้นมากนัก ก็จะเป็นพวกกระบองเพชรนะคะ ที่ไม่ต้องการความชื้นมากนัก หรือว่ากุหลาบหินหรือพืชตระกูลใบอวบน้ำนะคะ ส่วนการจัดสวนแบบชื้นนั้นเนี่ยก็จะมีต้นไม้หลายชนิดด้วยกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างริบบิ้นแดง ปีกแมงสาบ สับปะรดสี แล้วก็จะมีอื่นๆอีกมากมายที่เขาสามารถนำมาจัดสวนได้ บอนไซอย่างนี้เป็นต้น ไซดัดเป็นต้นนะคะ วัสดุที่ใช้หรือภาชนะที่ใช้ในการจัดสวนนักเรียนก็เลือกได้ตามความเหมาะสมเลย จะเป็นกระถางดินเผา กระถางเซรามิก หรือแก้วหรือขวดโหลได้หมด หรือจะเป็นขวดน้ำพลาสติกนำมาประยุกต์ใช้เป็นการรีไซเคิลได้อย่างหนึ่งนะคะ ค่ะและในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะสาธิตการจัดสวนทั้งสองแบบให้นักเรียนได้ดูนะคะ ทั้งการจัดสวนแบบชื้น แล้วก็การจัดสวนแบบแห้งในภาชนะนะคะ ว่ามีวิธีการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างไรให้เหมาะสมกับภาชนะที่นักเรียนเลือกนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือแบบเรียน วิชาการงานหน่วยการเรียนรู้เรื่องงานเกษตร เรื่องการจัดสวนในภาชนะได้นะคะ หรือศึกษาเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งนักเรียนสามารถ search Google ดูได้นะคะ ก็จะมีข้อมูลให้กับนักเรียน แล้วก็มีตัวอย่างการจัดสวนแบบต่างๆ ให้นักเรียนดู เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการจัดสวนได้เพิ่มเติมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูวิธีการสาธิตของคุณครูเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ นักเรียนเรามารู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดสวนในภาชนะกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ช้อนปลูก ช้อนปลูกนี้ก็จะไว้สำหรับตักดิน หินกรวดทรายและขุดหลุมในการปลูกต้นไม้นะคะ ถ้านักเรียนไม่มีช้อนปลูกก็ไม่เป็นไรเราสามารถใช้ช้อนเล็กๆแทนได้ช้อนทานข้าวช้อนเล็กๆได้ก็ใช้ส่วนตรงนี้ในการตักหรือส่วนส่วนด้ามช้อนในการขุดหลุมปลูกต้นไม้ได้นะคะ ชิ้นที่สองคีมปลายแหลม ใช้คีบต้นไม้เล็กๆและวัสดุตกแต่งวางในขวดหรือภาชนะปากแคบนะคะ เพื่อสะดวกในการปลูกของเรามากขึ้นนะคะ ชิ้นที่สามเป็น แปรงขนอ่อน แปรงขนอ่อนเนี่ยก็เอาไว้ใช้ปัดเศษฝุ่นเศษผงที่ติดอยู่ตามต้นไม้หรืออุปกรณ์ตกแต่งภาชนะของเรานะคะ เพื่อให้ สวนในภาชนะของเราเนี่ย ดูสะอาดขึ้นนะคะ สวยงามขึ้น และกระบอกฉีดน้ำนะคะ กระบอกฉีดน้ำจะไว้ใช้สำหรับในการให้น้ำต้นไม้ที่ปลูกในภาชนะ และ ปืนยิงกาวซิลิโคนกับแท่งกาวซิลิโคนนะคะ อันนี้จะไว้สำหรับ ติด อุปกรณ์หรือติดวัสดุตกแต่งกับภาชนะให้แน่นหนายิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับภาชนะ แต่ถ้านักเรียนไม่มีปืนแท่งปืนยิงกาวไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนใช้กาวก็ได้ เป็นจะเป็นกาวร้อนหรือกาวลาเท็กซ์อันนี้ก็ใช้ได้ใช้ทดแทนกันได้นะคะ ที่สำคัญเลย ถาด หรือภาชนะที่ใช้สำหรับปลูกนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถหาได้ในบ้าน เพราะสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะออกนอกบ้านใช่ไหมคะ นักเรียนก็เดินเดินไปรอบๆบ้าน หรือไปถามคุณพ่อคุณแม่ว่า พอจะมีอุปกรณ์เหล่านี้ไหมนะคะ อย่างเช่นกล่องขนม อันนี้ก็จะเป็นกล่องขนมเนาะ กล่องขนมที่ทานหมดแล้ว เอาสามารถมาใช้เป็นภาชนะสำหรับปลูกสวนของเราได้นะคะ หรือจะเป็นขวดน้ำขวดน้ำอันนี้ก็ตัดคุณครูก็ตัดนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นถาดใส่ ต้นไม้ของเราเป็นภาชนะได้ ก็หาได้ตามบ้านของเราทุกคนก็ดื่มน้ำอยู่แล้วนะคะ หรือใครมีกระถางปลูกต้นไม้ที่เป็นกระถางที่ทรงไม่ลึกบ้างมากนักนะคะ ก็เป็นกระถางปลูกต้นไม้นี้ ของครูก็จะเป็นกระถางพลาสติก หรือจะเป็นกระถาง ดินเผาก็ได้นะคะ จะเป็นถาดรองก็คือเรียกว่านักเรียนสามารถหาอะไรมาเป็นภาชนะรองต้นไม้ของเราได้รองสวนของเราได้ก็ใช้ได้เลย แต่ว่าเน้นว่าสีสันไม่ต้องจัดมากนะคะ เพราะมันจะไปข่มกับต้นไม้ของเราทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยสวนของเราเนี่ย drop ลงไป อันนี้ก็จะทำให้ใช้สีประมาณนี้นะคะ โทนน้ำตาลโทนอ่อนๆ หรือจะเป็นแก้วในช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ ที่บ้านก็ไม่รับแขกแล้วก็เอาแก้วกาแฟมาก็ได้ หรือขวดโหลนะคะ เอามาเป็นสวนเป็นภาชนะสำหรับจัดสวนของเราได้ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานหลักพื้นฐานในการจัดสวนอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดสวนค่ะ คุณครูจะมาสาธิตการจัดสวนในภาชนะแบบชื้นกันนะคะ เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง และมีลำดับขั้นตอนในการจัดสวนอย่างไรนะคะ อันดับแรกก่อนที่นักเรียนจะจัดสวน นักเรียนจะต้องวาดแผนผังออกแบบการจัดสวนในภาชนะของนักเรียนก่อนลงในกระดาษนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยวัสดุอุปกรณ์ เราใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ใช้ต้นไม้อะไร เขียนลงไปให้หมดนะคะ แล้วก็วาดแผนผังที่เกิดจากการมองด้านบน ถ้าใครมีฝีมือวาดเป็นต้นไม้เลยก็ได้นะคะ คุณครูก็ใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ นี่คือการมองจากด้านบนว่ามองบนปากกระถางแล้ว ได้รูปทรงประมาณไหนวางรูปแบบต้นไม้อย่างไรจัดสวนอย่างไรนะคะแล้วก็วาดแผนผังที่มองจากด้านข้างว่าวัสดุอุปกรณ์หรือชิ้นหรือทรายหรือดินนั้นเราใส่อะไรลงไปบ้างในแต่ละชั้นนะคะชั้นที่หนึ่งใส่อะไรชั้นที่สองใส่อะไรชั้นที่สามใส่อะไรนะคะก็วาดแผนผังออกมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเมื่อนักเรียนวาดแผนผังเรียบร้อยแล้วนะคะก็นักเรียนก็ดำเนินการตามแผนผังเลยโดยการเตรียมอุปกรณ์ตามที่เราสร้างไว้แล้วก็วางต้นไม้จัดรูปแบบตามที่เราวาดแผนผังของเราไว้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะคราวนี้เรามาดูนะคะว่า สวนแบบชื้นของครูเนี่ยครูจะมีต้นไม้อะไรมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะอุปกรณ์นั้นอันแรกเลยชิ้นแรกเลยนะคะก็เป็นช้อนปลูกอย่างที่บอกไม่มีก็สามารถใช้ช้อนทานข้าวในครัวของเราได้นะคะ คีมปลายแหลมไว้สำหรับครีบต้นไม้นะคะแปรงปัดขนอ่อน กระบอกฉีดน้ำกาวหรือจะเป็นปืนกาวซิลิโคนก็ได้นะคะแล้วมานี่ค่ะในส่วนของต้นไม้ต้นไม้ของครูนะคะการจัดสวนแบบชื้นต้นไม้เนี่ยก็คือชอบน้ำใช่ไหมคะก็จะเป็นพวกประมาณต้นไม้ที่สามารถใช้น้ำได้ปกติอย่างคุณครูก็จะเลือกต้นริบบิ้นแดงสับปะรดสีอันนี้เขาเรียกว่าต้นก้ามปูหรือต้นก้ามปูหลุดหรือต้นปีกแมลงสาบก็เรียกได้หลายแบบนะคะ พวกพืชเหล่านี้จะชอบความชื้นเล็กน้อยก็คือสามารถให้น้ำได้ปกติเช้าเย็นหรือวันละหนึ่งเวลาก็ได้ ต่อมา วัสดุต่อไปกาบมะพร้าวอันนี้ไว้สำหรับใช้รองก้นกระถางนะคะดินสำหรับปลูกดินผสมดินอันนี้เป็นการผสมปุ๋ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงในที่นี้ก็คือตาเกิลจีก็คือที่ กันมดกันแมลงกันเพลี้ยนะคะปนลงไปเรียบร้อยแล้วควรจะเลือกดินที่โปร่งให้ต้นไม้ได้เดินรากได้ดีนะคะ หิน อุปกรณ์ในการตกแต่งหินสีหินต่างๆก้อนหินทราย ทรายสี ก็เอาเท่าที่มีนะคะหินตรงนี้คุณครูก็เดินไปรอบบ้านมานะคะไปเจอแล้วเก็บมาขัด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 นะคะก็จะได้เอามาไว้สำหรับตกแต่งนะคะแล้วคุณครูเลือกกระถางทรงนี้ค่ะ ถางทรงสี่เหลี่ยมนะคะแค่นี้เพราะว่าก็นักเรียนก็เลือกดูความเหมาะสมที่จะใช้งานอย่างถ้าตั้งโต๊ะทำงานเนี่ยก็แค่นี้ก็พอนะคะไซส์นี้ก็พอ คุณครูเลือกไซส์นี้ส่วนนี้ครูก็ตัดขวดค่ะจะมาสร้างเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเสริมก็คือเช่นบ่อน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ พร้อมแล้วนะคะเรามาลงมือจัดสวนในภาชนะของเรากันเลยค่ะจะเป็นการจัดสวนแบบชื้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะนักเรียนเป็นไงคะสวนแบบชื้นของเรานะคะก็หน้าตาประมาณนี้นะคะนักเรียนสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะหรือหาวัสดุอะไรที่มันเพิ่มเติมจากที่คุณครูแนะนำเพราะอันนี้เป็นเพียงแค่การสาธิตนะคะนักเรียนสาธิตให้นักเรียนดูเฉยๆ แล้วก็ตรงตามแผนผังที่เราได้ออกแบบไว้นะคะแบบนี้เป็นไงคะหน้าตาสวยงาม นี่คือความภูมิใจของนักเรียนนะคะ นักเรียนสร้างเสร็จก็จะภูมิใจด้วยผลงานตัวเองและนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดสวนภาชนะแบบแห้งกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะค่ะ และการจัดสวนในภาชนะแบบต่อไปนะคะครูจะมาสาธิตการจัดสวนในภาชนะแบบแห้งกันค่ะ ซึ่งการจัดสวนในภาชนะแบบแห้งนั้นก็จะเหมาะกับต้นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ การดูแลก็ไม่ต้องดูแลมากนะคะ ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีด้วยกัน นี่ค่ะ ช้อนปลูกนะคะ คีมปลายแหลม แปรงขนอ่อน กระบอกฉีดน้ำ ปืนกาวนะคะ ปืนกาวซิลิโคนหรือจะเป็นกาวก็ได้ ต้นไม้นะคะ คุณครูก็จะเลือกใช้ต้นไม้ประเภทกุหลาบหินและกระบองเพชรนะคะ ซึ่งที่บ้าน มีอยู่แล้วนะ เราก็ไปเอาที่เรามีอยู่แล้วแยกออกมาเพื่อปลูกได้ต่อ ดินสำหรับปลูกอันนี้เป็นดินผสมนะคะ ก็จะมี ยากันเชื้อรา ยากันมดปนอยู่ในนี้แล้ว แล้วก็มีปุ๋ยปนอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นดินโปร่งเหมาะสำหรับการปลูกต้นแคคตัสหรือว่าต้นกระบองเพชรของเรานะคะ เป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำ หินสำหรับตกแต่ง ครูก็จะเลือกใช้หินก้อนประมาณนี้เล็กๆนะคะ ก็จะมีหินสี มีทรายที่ใช้ในการตกแต่งนะคะ และก็อุปกรณ์ในการตกแต่งอันนี้ก็หาได้ อาจจะเป็นตุ๊กตาเล็กๆของเล่นเล็กๆที่นักเรียนสามารถหาได้ในบ้านของนักเรียนนะคะ อันนี้คุณครูก็มีอยู่แล้วก็เลือกมาใช้หรือจะเป็นดอกไม้ปลอมก็ได้ ก็คือนักเรียนมีอะไรเอามาประยุกต์ใช้นะคะในบ้านของเรานะ แล้วคุณครูก็เลือกอันนี้ค่ะ วัสดุ ภาชนะที่ใช้ก็คือช่วงนี้โควิดเรางดรับแขกใช่ไหมคะ เราไปเอาแก้วกาแฟมาเป็นแก้วใสๆอย่างนี้นะคะ คุณครูเลือกภาชนะเป็นแก้วใส อ่ะอันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะจัดสวนนักเรียนต้องมีการออกแบบกันก่อน อย่าลืมนักเรียนต้องออกแบบวาดแผนผังลงในกระดาษก่อนนะคะ ซึ่งในแผนผังของเราจะประกอบไปด้วย วัสดุอุปกรณ์ที่เราที่เราใช้ในการจัดสวน ภาพที่เกิดจากการมองเมื่อเราสำเร็จแล้วเนี่ยเราวางแต่ละส่วนประกอบของเราไว้อย่างไรในแก้วในภาชนะของเรานะคะ ก็วาดแผนผังที่เกิดจากการมองด้านบนมานะคะ มองด้านข้างนะคะ มองข้างๆเราจะใส่วัสดุอะไรลงไปตามลำดับชั้นใส่ก่อนใส่หลังก็วาดลงในแผนผังนะคะ เมื่อนักเรียนวาดแผนผังเสร็จแล้ว เรามาดำเนินการจัดสวนแบบแห้งตามแผนผังกันเลยค่ะ แรกครูก็จะใส่ทราย ครูเลือกทรายสีนะคะ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปหรือร้านขายปลานะคะ ขายปลาสวยงาม ใส่ลงไปเลย ชอบแบบไหนจัดได้เลยนะคะ อยากให้เห็นด้านข้างแบบไหนจัดลงไปได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับสวยงามนะคะ เพราะว่าการจัดสวนไม่มีถูกหรือผิดนะคะ มีแต่ว่าเราชอบแบบไหนเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับต้นไม้นะคะ แต่ละชนิดแค่นั้นเอง ประกอบกับความรู้ด้านศิลปะของเรานะคะ ใส่ลงไป ไม่ต้องให้เต็มแก้วนะคะ เพื่อที่ว่าจะเหลือพื้นที่สำหรับ ใส่หินหรือตกแต่งเพิ่มเติมที่ด้านหน้า แล้วเวลารดน้ำก็จะไม่เลอะเทอะนะคะ ลอยแล้วนะคะเคาะๆนิดนึงให้เขาอยู่ทรง เขาเบาๆนะคะ เดี๋ยวแก้วแตก ต้นไม้ที่เลือกใช้นะคะ นักเรียนก็เอามาทำความสะอาด ถ้ารากเขายาวนักเรียนก็เอากรรไกรตัดแต่งรากเขาออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้สัก สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่อให้แผลเขาสนิทก็เหมือนคนเราอะค่ะ เวลามีแผลก็ต้องรอแผลแห้งใช่ไหมคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันรากเขาเมื่อเราตัดไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีแผลที่ยังแฉะอยู่ เราก็รอให้เขาแห้งเพื่อที่รากจะได้ไม่เน่านะคะ นี่คุณครูก็แต่งรากออกไปเนื่องจากเขารากยาวนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย จัดตามแผนผังของเราเลยค่ะ นี่เรียกว่ากระบองเพชรหรือว่าแคคตัสม้าลายนะคะ นี่เป็นพันธุ์ม้าลายนะ ต้นละประมาณเล็กๆอย่างนี้ก็ประมาณสิบบาทนะคะ สิบบาท ยี่สิบบาท เวลาจัดสวนก็เลือกจากลำดับนะคะ เรียงลำดับใหญ่ไปหาเล็กนะคะ เริ่มจากสิ่งที่มันใหญ่ก่อน อันนี้จะเป็นกุหลาบหินนะคะ เขาจะขึ้นง่ายก็ตัดมารอแผลแห้ง แล้วก็เอานำมาตกแต่งได้เลยนะคะ ใส่ลงไป ต้นไม้เขาจะบอบบางนะคะ เราต้องใส่ใจ เหมือนความรักค่ะ ความรักยังใส่ใจเลย ต้นไม้ก็ต้องใส่ใจเหมือนกันนะคะ เขาต้องการน้ำ ต้องการปุ๋ย ต้องการกำลังใจเหมือนคนค่ะ ต่อไปครูก็ใส่กระบองเพชรนะคะ ถ้ายังมีพื้นที่ว่างนะ เราก็ไปหาต้นไม้หรือ แคคตัสอื่นๆ ที่เขาต้นเล็กๆ การเจริญเติบโตเขาไม่ได้ เร็วมากนักนะคะ ไม่ชอบน้ำประเภทเดียวกันมาอยู่ด้วยกัน อย่างอันนี้ก็จะเป็นมิกกี้เมาส์หรือหูกระต่ายนะคะครูก็เด็ดมานิดนึง แล้วก็มาเสียบๆ เพื่อตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ แต่อย่าลืมว่ารอให้แผลเขาแห้งก่อนนะคะ ค่ะ เรียบร้อย คราวนี้ก็ใส่หินหรือว่าทรายตามที่เราชอบนะคะ หินก็จะช่วยในการพยุงลำต้นของต้นตระกูลแคคตัสด้วย เพราะว่ารากเขาจะตื้นอย่างที่เราตัดรากเขาออกไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องประคองเขาหน่อยเพื่อให้เขาอยู่ตัว ตกแต่งได้ตามชอบเลย หินนี้ก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายแคคตัสนะคะ ก็ประมาณถ้าถุงเล็กๆก็ประมาณห้าบาทนะคะ ไม่แพงนะ หรือถ้านักเรียนออกไปซื้อลำบากนะคะ ช่วงนี้โควิดเราออกไปซื้อลำบากนักเรียนก็ไปดูหินที่แถวๆข้างบ้าน เอามาล้างน้ำแล้วก็ตากแดดให้แห้ง ให้เขาแห้งนะคะ เอามาใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อให้สิ้นเปลืองนะคะ เรามีอะไรเรามาประยุกต์ใช้ได้ อันนี้คุณครูก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่ม เพราะว่าคุณครูมีอยู่แล้วนะคะ ก็เอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมาวาดแผนผัง แผนผังออกแบบตามสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ ก็เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้ตกแต่งค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติม โอเค เลอะเทอะนิดนึงเนาะ วัสดุในการตกแต่งเพิ่มเติมของครูก็มีประมาณนี้ เราอาจจะใช้ดอกไม้ปลอมก็ได้นะคะ อันนี้มันมีอยู่แล้ว ไปดึงจากกระถางอื่นมา ง่าย บวกทักษะด้านศิลปะของเราเข้าไปนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกใส่เข้าไปเลยค่ะ ชอบอะไรใส่ลงไปเลย มีไก่กุ๊กกุ๊กด้วยนะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ตกแต่งเหล่านี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนก็ดูความเหมาะสมของสวนนักเรียนว่านักเรียนอยากได้แบบไหนก็ออกแบบให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวน วันนี้ก็พรมน้ำนะคะ เดี๋ยวเก็บนิดนึง เดี๋ยวเปียก โอเค เรามาลดน้ำกันนะคะ ให้น้ำเขา เขาไม่ชอบน้ำเราก็ลดให้เขาพอชุ่มฉ่ำนะคะ อาทิตย์หนึ่งให้น้ำเขาสักหนหนึ่ง เอาออกมารับแดดนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ การจัดสวนแบบแห้งนะคะ ในแก้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะนักเรียน เป็นไงคะ ประโยชน์ของการจัดสวน ในภาชนะเนี่ย ก็จะมีด้วยกันก็คืออย่างแรกเลย เราสามารถใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนด้านการเกษตรเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชที่ปลูกในสวนนะคะ เพื่อดูว่าเขามีการเจริญเติบโตอย่างไรเมื่อนำมาปลูกในสวนจำลองนะคะ ประโยชน์ต่อไป อันนี้เห็นได้ชัดเลยก็คือ ใช้ตกแต่ง ตกแต่งบ้าน ตกแต่งสวนของเราสร้างบรรยากาศให้สดชื่นได้นะคะ หรือจะใช้ มอบเป็นของขวัญในวันพิเศษให้กับคนพิเศษของเราให้กับ ผู้ใหญ่ให้กับเพื่อนให้กับใครก็ได้มอบเป็นของขวัญได้นะคะ และที่สำคัญเราสามารถสร้างเป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมเพื่อเป็นรายได้พิเศษให้กับครอบครัวและตัวเองได้นะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของการจัดสวน ในภาชนะ และเป็นการจำลองจำลองสวนใหญ่ๆย่อมๆมาไว้ในภาชนะเล็กๆนำไปใช้ตกแต่งได้ง่ายขึ้นค่ะ